ประวัติความเป็นมาของมวยจังหวัดบุรีรัมย์นั้น จังหวัดบุรีรัมย์นั้น เป็นจังหวัดที่มีความแห้งแล้งแดนกันดารมากๆทุกคนพ่อแม่ก็อยู่ด้วยความยากลำบาก แล้วก็ได้เห็นลูกเห็นเขาชกมวย บ้านใคร บ้านใครก็แล้วแต่นะครับ ที่มีลูกชายก็จะให้ลูกนั้นไปชกมวยตามงาน สมโภชงานวัดงานอะไรทั่วไปนะครับ
จะเห็นได้ว่าค่ายมวยต่างๆในจังหวัดบุรีรัมย์มีมากมีเยอะมากนะครับน่าจะเกือบ200ค่าย จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยครับเป็นจังหวัดที่ อยู่ในถิ่นทุรกันดารพูดง่ายทุรกันดารคนที่เกิดมาในจังหวัดบุรีรัมย์นี้ จะต้องแข็งแกร่งนะครับแข็งแกร่ง เพราะระดับภูมิประเทศภูมิอากาศคือว่าอยู่ในแดนที่ราบสูงแล้ว ร่างกายมันต้องปรับสภาพพูดง่ายว่าพูดภาษาชาวบ้านเราก็คืออึดอึดนั่นเองครับ
มวยแต่ละคนที่ชก เหมือนที่อาจารย์บุญมีพูด เชื่อเลยเนี่ยมันเป็นชีวิตที่ ลำบากมาก อยู่กับวงการมวยนี่
มวยบุรีรัมย์ผมรู้สึกซาบซึ้งในของจังหวัดบุรีรัมย์ที่มีนักมวยเก่งๆหลายคน แต่ผมก็พยายามที่จะทำตามที่ผมเคยผ่านมา
นะสำหรับประวัติ ความเป็นมาของมวยบุรีรัมย์เท่าที่ทราบนะครับก็ ตั้งแต่ปี 2536 ครับนะได้ย้าย มาฝึกสอนที่ จังหวัดบุรีรัมย์ นะก็ได้รู้จักมาครั้งแรกก็มีลูกศิษย์นะครับที่ โด่งดังในช่วงก่อนก็คือ นำพล นำขบวนหนองกี่พายุทธและก็ได้อยู่ร่วม นะคล้ายๆกับว่าเป็น คอยได้ดูแล นะฝึกมาพร้อมกับท่านอาจารย์ประโมทหอยมุกซึ่งนะช่วงนั้นท่านก็ได้ทำค่ายมวยเล็กๆของท่านอยู่ที่สนามนะฟุตบอลของ โรงเรียนอนุบาลหนองกี่ นะจากนั้นท่านก็ไปทำค่ายมวยที่ บ้านของท่าน
ความเป็นมาของบุรีรัมย์ ของมวยบุรีรัมย์ ผมสนใจตั้งแต่เด็กๆครับ เพราะว่ามันมีค่ายมวย ในหมู่บ้าน เพราะว่าที่บ้านเขาหัดมวยกัน ผมเนี่ยเห็นเขา มีตังค์ซื้อขนมผมก็อยากมีเงินซื้อขนมกินผมก็เลยไปหัดมวย ค่ายมวยใกล้ๆบ้านในหมู่บ้านละแวกหมู่บ้าน
ทักษิณาวาส เบิกทาง กราบเบญจางคประดิษฐ์ กอบพระแม่ธรณี ถวายบังคม ปั้นขนุน สาวน้อยประแป้ง หนุมานส่องดาว หนุมานแหวกเมฆ เมขลาล่อแก้ว ลับหอกโมกขศักดิ์ สอดสร้อยมาลา ขุนแผนเปิดม่าน อำบายเบิกฟ้า พระแม่ธรณีบีบมวยผม หงส์เหิน ย่างสูง ช้างสะบัดงวง พระรามแผลงศร ตัดไม้ข่มนาม รายทวนแปดทิศ ดูเทพดัสกร กลับหัวสนาม